งานก็ต้องส่ง AI ใช้กันเลย ใช้กันเลย ล้างจานวนไปจ้าเพื่อนๆล้างจานค่ะล้างจาน ยุงก็เยอะ ใช้กันเลย ล้างจานวนไปจ้าเพื่อนๆล้างจานค่ะล้างจาน ยุงก็เยอะ ล้างจานอีกแล้วพี่น้อง กินหลายคน กินหลายคน ก็ให้แม่บ้านล้างคนเดียว กับข้าวก็ทำ ยุงกัดยุงกัด ยุงจัดจ้า ตื่นเช้ามาก็ส่งงานกันจ้ากินไหมเนาะเพื่อน เพื่อนได้กินไหมเนาะ ยุงกัดยุงกัด ยุงจัดจ้า เวลานอนก็นิดเดียว งานก็ต้องส่ง AI ยุงกัดค่ะเพื่อนๆค่ะ ของก็ขาย เวลานอนก็นิดเดียว กับข้าวก็ต้องทำ จานก็ต้องล้างผ้าก็ต้องซัก ยุงกัดยุงกัด ยุงจัดจ้า ก็ให้แม่บ้านล้างคนเดียว กับข้าวก็ทำ ก็ให้แม่บ้านล้างคนเดียว กับข้าวก็ทำ ยุงกัดค่ะเพื่อนๆค่ะ ของก็ขาย เอง ต้องทำเอง มีใครจะช่วยเราหรอก ทำกับข้าว ทำทุกอย่างเลย ชิมไหมเนาะ เพื่อนเราชิมไหมเนาะ เวลานอนก็นิดเดียว คนไปก็ไม่มีใครช่วย เราก็ต้องทำเอง ต้องทำยุงกัดค่ะเพื่อนๆค่ะ ของก็ขาย ยุงกัดยุงกัด ยุงจัดจ้า ล้างจานอีกแล้วพี่น้อง กินหลายคน กินหลายคน ส่งงานกันหรือยัง ยุงกัดยุงกัด ยุงจัดจ้า ล้างจานวนไปจ้าเพื่อนๆล้างจานค่ะล้างจาน ยุงก็เยอะ ยุงกัดค่ะเพื่อนๆค่ะ ของก็ขายบ่นไปก็ไม่มีใครช่วย เราก็ต้องทำเอง ต้องทำ กับข้าวก็ต้องทำ จานก็ต้องล้าง ผ้าก็ต้องซัก ยุงกัดค่ะเพื่อนๆค่ะ ของก็ขาย มาท้ากันเลย ล้างจานวนไปจ้าเพื่อนๆล้างจานค่ะล้างจาน ยุงก็เยอะ เองต้องทำเอง มีใครจะช่วยเราหรอก เวลานอนก็นิดเดียว เองต้องทำเอง มีใครจะช่วยเราหรอกล้างจานวนไปจ้าเพื่อนๆล้างจานค่ะล้างจาน ยุงก็เยอะ ก็ให้แม่บ้านล้างคนเดียว กับข้าวก็ทำ ล้างจานวนไปจ้าเพื่อนๆล้างจานค่ะล้างจาน ยุงก็เยอะ กับข้าวก็ต้องทำ จานก็ต้องล้างผ้าก็ต้องซัก มาท้ากันเลย ก็ให้แม่บ้านล้างคนเดียว กับข้าวก็ทำ กับข้าวก็ต้องทำ จานก็ต้องล้างผ้าก็ต้องซัก ยุงกัดยุงกัด ยุงจัดจ้า งานก็ต้องส่ง AI ยุงกัดยุงกัด ยุงจัดจ้า สู้ต่อไปนะคะ เพื่อนๆ อย่าท้อกันนะ ทำกับข้าว ทำทุกอย่างเลย อย่าท้อกันเด้อ กินไหมเนาะ เพื่อนๆ เพื่อนอยากกินไหมเนาะ ล้างจานวนไปจ้าเพื่อนๆ ล้างจานค่ะล้างจาน ยุงก็เยอะ